เรามาต่ออีกข่าวหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะของหนุ่มคนนี้นะคะก็คือ
ใช่ครับ
Kris Wu เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะสื่อจีนเนี่ยถึงก็ออกมาบอกเลยว่าควรอย่างยิ่งที่จะแบน Kris Wu ออกไปนะคะ กรณีที่ Kris Wu ค่ะหรือว่าอู๋อี้ฟานนะคะดาราศิลปินหนุ่มจีนโกอินเตอร์นะคะคนดังเลยรวมทั้งเคยเป็นสมาชิกชาวจีนของบอยแบนด์วง EXO ถูกเน็ตไอดอลวัย 19 ปีค่ะนามว่าตู้เหมยจูกล่าวหาเรื่องที่เขาเนี่ยมีพฤติกรรมใช้งานในวงการบันเทิงล่อลวงสาวผู้เยาว์มาล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ข่มขู่ ซึ่งล่าสุดค่ะตำรวจปักกิ่งก็เผยผลนะคะว่าตรวจสอบออกมาแล้ว 3 ประเด็นโดยเป็นการยืนยันค่ะว่า Kris Wu เนี่ยกับตู้เหมยจูมีความสัมพันธ์กันจริงตามที่ฝ่ายหญิงระบุ แต่ฝ่ายหญิงเองก็มีเจตนาปล่อยข่าวเช้าเหล่านี้เพื่อให้ตัวเองโด่งดังทางโซเชียลขณะเดียวกันก็ยังมีนักต้มตุ๋นมือที่ 3 เข้ามาหลอกเอาเงินจากทั้งสองฝั่งคู่กรณีค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีข่าวนะคะว่าสื่อดังของจีนทั้งสถานีโทรทัศน์ CCTV รวมถึงหนังสือพิมพ์เจ้าใหญ่ที่สุดค่ะอย่าง The People's Daily ต่างออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้ประเด็นดังกล่าวค่ะจะยังไม่ได้ข้อสรุปรวมทั้งฝั่ง Kris Wu ก็ยืนยันปฏิเสธข้อกล่าวหาผ่านทางทนายแต่ทาง The People's Daily ก็ระบุค่ะว่าดาราศิลปินที่ขาดจรรยาบรรณและความเป็นมืออาชีพแบบนี้ไม่สมควรได้พื้นที่สื่อหรือว่าได้โอกาสในวงการอีกนอกจากนี้ก็ยังถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรเอาอย่างยิ่งนะคะสำหรับดาราศิลปินไอดอลที่มีผู้ติดตามมากถึง 50 ล้าน follower โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนค่ะ